สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับ sansern นะครับก็อยากจะมาทำรีวิวนะครับสั้นๆนะครับเกี่ยวกับ 5 เหตุผลที่เจ้า Honor นะครับ Band 5 เนี่ยทำได้ดีกว่าเจ้าตัว Realme Band ยังไงบ้างนะครับ จากการใช้งานจริงของผมเนี่ยก็ผมได้เจ้าตัว Honor เนี่ยใช้มาได้สักพักหนึ่งระยะใหญ่เลยนะครับแต่เจ้าตัว Realme Band เนี่ยได้มาไม่นานมาก แต่ก็สามารถทำรีวิวนะครับให้กับพี่ๆน้องๆเนี่ยเผื่อ จะเป็นประโยชน์ในการที่ตัดสินใจซื้อเจ้าตัว Fitness Tracker เข้ามานะครับ ยิ่งช่วงนี้เนี่ยราคาของทั้งสองตัวเนี้ก็ลงมาใกล้เคียงกันพอสมควรนะครับ จะได้เลือกกันถูกต้อง เริ่มต้นที่ข้อแรกเลยนะครับ คือเจ้าตัว Realme Band เนี่ยคือมันได้ความใหม่แล้วก็ความสดมากกว่านะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยก็คือเราไม่สามารถที่จะเลื่อนจอหรือว่า touch ในตัวจอได้เลยนะครับ จอที่เป็นตัว LCD เนี่ยนะครับ คือเราจะสามารถเปลี่ยนมันได้แค่มีปุ่มนะครับ ให้กดเท่านั้นเอง ทำได้แค่นี้เท่านั้นเองนะครับ เราไม่สามารถที่จะเลื่อนเลื่อนไปเลื่อนมาปัดซ้ายปัดขวาปัดลงทำไม่ได้เลยนะครับ แต่ในขณะที่ Honor เนี่ย มีปุ่มให้เรากด แล้วเราก็ยัง สามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงปัดซ้ายปัดขวาได้ นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นประโยชน์มากๆนะครับสำหรับการใช้งานจริงนะครับ ฉะนั้นคือในรอบนี้เนี่ย Honor เนี่ยข้อแรกเลย ก็คือในเรื่องของการทัชนะครับ ตรงนี้เนี่ย Honor เขาทำได้ดีกว่ามากๆนะครับ แล้วก็เวลาที่เราจะเข้าไปในโหมดไหนเนี่ยนะครับ ก็เราก็แค่คลิกเข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะทำงานได้เลย แต่ ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าตัว Realme เนี่ยนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราจะเข้าไปในโหมดนี้เนี่ย เราจะต้องกดค้าง ซึ่ง มันค่อนข้างที่จะแอบเสียเวลานิดนึง นะครับ อันนี้คือส่วนตัวผมเองนะครับ ถ้าเกิดว่าจะใช้งานจากการใช้งานจริงนะครับ เพราะว่าทั้งสองตัวนี้ก็ซื้อเองใช้เองนะครับ ก็ไม่ต้องอวยแต่อย่างใดนะครับ แล้วเราก็มาคุยในเรื่องของข้อที่ 2 กันเลย ข้อที่2เนี่ยนะครับ คือผมเข้าใจว่าตอนนี้ Realme Band เนี่ยเขาเป็นตัวนี้เนี่ยเป็น Fitness Tracker ตัวแรกของค่ายเลยนะครับ เราก็ต้องให้โอกาสเขานิดนึง แต่ว่าพอดีเนี่ยพอผมซื้อมาแล้วเนี่ยก็กลัวว่าสาย ที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับจะขาด ก็เลยพยายามที่จะหาซื้อสายสำรอง ปรากฏว่าค่อนข้างที่จะหายากนะครับ จะต้องสั่งจากจีนอย่างเดียวเท่านั้นเลย แต่ในทางกลับกันเนี่ยเจ้าตัว Honor Band 5 เนี่ยนะครับ คือผมสามารถ ไปหาซื้อนะครับ ตอนนี้ก็คือมีเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นสายสำรอง ถ้าเกิดว่ามันเกิดขาดขึ้นมา หรือว่าเพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมก็มีการใช้ใส่ว่ายน้ำนะครับ ก็กลัวที่เรื่องของสายเนี่ยมันอาจจะเปื่อยหรือเปล่านะครับ ฉะนั้น ก็เลยต้องซื้อมีการซื้อสายสำรองไว้ แต่ว่าเสียดายมากเจ้าตัว Realme Band เนี่ยผมพยายามหาซื้อสาย หาแทบจะไม่มีเลยนะครับ คืออาจจะต้องถ้าเกิดว่าสายขาดทีเนี่ยเป็นไปได้ว่าที่อาจจะต้องซื้อสายใหม่เลยกันทีเดียว แล้วก็ไหนๆเราคุยกันเรื่องสายนะครับ ก็เพราะว่าไอ้ความหนาของสายเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบกันจริงๆเนี่ยนะครับ Honor ยังถือว่าเขาให้ซิลิโคนให้ยางมาใส่แล้วมันรู้สึกดีกว่าความรู้สึกนะครับ ดีกว่าเจ้าตัว Realme Band นะครับ Realme Band เนี่ยมันจะความรู้สึกของมันเนี่ยจะรู้สึกว่าบางก็จริงนะ แต่คือมันมีความรู้สึกแบบมันไม่เนียนอะนะครับ มันเหมือนสาวๆที่แบบผิวไม่เนียนอะจับแล้วมันแบบมันไม่เนียนอะนะครับ ส่วนในเรื่องของสายเนี่ยก็เลยให้ Honor นะครับ Band 5 ไปนะครับ อันนี้เป็นเหตุผลข้อที่ 2 ส่วนในข้อที่3เนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน โดยอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นใช้ใน indoor เนี่ย คือผมว่าแทบจะไม่มีผลไม่มีความแตกต่างกันสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราออกไปข้างนอกออกไปอยู่กลางแจ้งนะครับ แล้วก็แดดจัดๆเนี่ย เวลาที่เราจะดูเวลาเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดก็คือในเรื่องของจอนะครับ ก็คือเราจะคุยกันเรื่องข้อที่3นะครับ ก็คือในเรื่องจอตัว Honor เนี่ยเขาให้จอเป็นจอ OLED มา OLED นะครับ แต่ว่าสำหรับเจ้าตัว Realme Band เนี่ยเขาจะเป็นจอ TFT นะครับ เป็นตัวจอ LCD เท่านั้นเอง ดูแค่ความสว่างก็รู้ว่านี่ผมเปิดสุดแล้วนะครับ ก็ยังไม่สามารถสู้เจ้าตัว Honor Band 5 ได้ แต่ว่า คือส่วนตัวผมเองเนี่ยชอบใจจริงนะ ใจจริงแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าซื้อมือถืออะไรเงี้ย ก็ใจจริงก็ยังชอบ LCD มากกว่า เพราะว่าเวลาดูเนี่ยมันสบายตามากกว่าเจ้าตัว OLED นะครับ OLED เนี่ยคือมันสว่างจริง แต่ว่าบางทีอ่ะก็แอบแสบตานิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยก็ต้องเลือก Honor Band 5 นะครับ ก็เลยอันนี้เนี่ยก็เป็นเหตุผลข้อที่ 3 นะครับที่ Honor Band 5 เนี่ยทำได้ดีกว่าเจ้าตัว Realme Band นะครับ แต่เจ้าตัว Honor Band 5 เนี่ยมันมีประโยชน์มากเวลาที่สมมุติว่าตอนกลางคืนนะครับ จะเดินไปลุกไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดว่าเราใช้เจ้าตัวจอ OLED OLED นะครับของเจ้าตัว Honor Band 5 เนี่ย เวลาส่องตอนกลางคืนเนี่ยไฟมืดๆนะ คือเหมือนไฟฉายเลยอะ่ะ คือตรงนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นประโยชน์ แต่พอเราใช้เจ้าตัวเนี้ยส่องเป็นไฟฉายเนี่ยแทบมองไม่ค่อยเห็นนะครับ คือมันมองสบายตาจริง แต่ว่าความสว่างของมันเนี่ยยังไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่ไม่ค่อยสะใจนะครับ ตรงนี้ก็คือจบไปในข้อ 3 ส่วนข้อ 4 เนี่ยเราจะมาคุยในเรื่องของฟีเจอร์นะครับ ความสามารถพิเศษของเจ้าตัว Honor Band 5 เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใช้คู่กับเจ้าตัวมือถือที่เป็น Honor หรือว่าเป็นมือถือ Huawei นะครับ ผมเนี่ยก็ใช้เจ้าตัว huawei นะครับ P30 Pro นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้เจ้าตัวมือถือ huawei แล้วก็พ่วงกับเจ้าตัว Honor Band 5 เนี่ย ความสามารถพิเศษของมันอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยก็คือทำให้เป็น Remote Shutter ได้ ซึ่งในตัว Realme Band เนี่ยยังทำไม่ได้นะครับในตอนนี้ ก็อยากจะให้ Realme Band เนี่ยถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตครั้งต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่าใส่เจ้าตัว Remote Shutter มาด้วยเนี่ยก็จะแจ่มมาก เพราะว่า เจ้าตัว Realme Band เนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะ เล่นฟังเพลงได้ บังคับเพลงได้นะครับ แต่ว่าถ้าดูตอนนี้เนี่ย ก็สามารถมีทั้ง Music Control แล้วก็มีทั้งนาฬิกาจับเวลาได้นะครับ ตอนนี้มันเพิ่งออกมาในอัปเดตล่าสุดนะครับ ส่วนเจ้าตัว Honor Band 5 เนี่ยมันทำได้เกือบทุกอย่างอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการที่ถ้าเกิดว่าจะใช้ Remote Shutter ทำยังไงนะครับ คือตอนนี้เนี่ยผมเชื่อมต่ออยู่แล้วนะครับ กับเจ้าตัว Huawei P30 Pro กับเจ้าตัว Honor Band 5 นะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ย เราก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ เราแค่เข้าไปในโหมดกล้องนะครับ ลองดูนะครับ พอผมเข้าโหมดกล้องปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้นเจ้าตัว รูปกล้องขึ้นมานะครับ พอเราเตรียมจะกดชัตเตอร์เนี่ย แล้วก็ตอนนี้เจ้าตัวสัญญาณนะครับ มันก็ขึ้นมา เหมือนเป็นการวัด ตัว heart rate นะครับ ผมตั้งไว้ว่าให้มันตั้ง การวัด heart rate ไว้ทุกๆ 5 นาทีนะครับ ฉะนั้นก็ยอดเยี่ยมมากนะครับ ก็ยังทำตาม สัญญาได้ ส่วนผมว่าข้อสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับความเห็นส่วนตัว แล้วก็อยู่ที่การใช้งานนะครับของแต่ละคนนะครับ ก็ความเห็น เหตุผลข้อ 5 ที่ผมคิดว่าเจ้า Honor Band 5 เนี่ยทำได้ดีกว่าเจ้าตัว Realme Band เนี่ยก็คือในเรื่องของการกันน้ำนะครับ หรือว่า IP นั่นเอง คือ Realme Band เนี่ย IP ของมันเนี่ยเราจะอยู่ที่ประมาณ IP 68 นะครับ ซึ่งเหมือนกับพวกมือถือทั่วๆไปนะครับเนี่ยมือถือ huawei ของผมเนี่ยก็ใช้เป็น IP 68 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วพวกแบรนด์พวกนี้จริงๆ มันควรจะต้องทำออกมารองรับ กีฬาหลายๆ ประเภทนะครับ อย่าง การว่ายน้ำเนี่ยซึ่งผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับทำให้ผมเนี่ยตัดสินใจซื้อเจ้าตัว Honor Band 5 ตั้งแต่แรก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นการกันน้ำระดับ 5 ATM นะครับ คือสามารถว่ายน้ำได้เลยนะครับ ดำน้ำแบบเบาๆ ก็ทำได้นะครับ ฉะนั้นคือตัวนี้เนี่ยมันเป็นระดับ 5 ATM ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็น IP68 ซึ่งเป็นข้อแตกต่างค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็เจ้าตัว Realme Band เนี่ยคือในบางสื่อเนี่ยบอกว่าใส่ว่ายน้ำได้นะครับ แต่อย่าดำน้ำคือผมก็ถ้าใจจริงนะ คือก็ไม่อยากให้ทุกคนลองนะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่ IP68 คือผมคิดว่าใส่อาบน้ำใส่ไปเล่นสงกรานต์เนี้ยโอเคนะครับ แต่ว่าเจ้าตัว IP เจ้าตัว Honor Band 5 เนี่ย คือสบายๆเลยนะครับ แล้วก็มีโหมดในการว่ายน้ำมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมดูซิว่ามีสามารถโชว์ให้ทุกคนดูได้ไหมนะครับ นี่นะครับ มีโหมด indoor swimming นะครับ ซึ่งในตัวของ Realme Band เนี่ยจะไม่มีนะครับ แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีการอัปเดต ก็ไม่น่าจะมา เพราะว่ามันเป็นแค่ IP68 นะครับ ไม่ได้รองรับการว่ายน้ำแต่อย่างใด หรือว่าการโดนน้ำเยอะๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น 5 ข้อ 5 เหตุผลนะครับ ที่ผมจากการใช้งานจริงที่ผมคิดว่าเจ้าตัว Honor Band 5 เนี่ยทำได้ดีกว่า Realme Band ส่วน Realme Band 5 ข้อที่ทำได้ดีกว่า Honor Band ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมกะจะมาทำในคลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์แชร์ Subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้า วันนี้สนเสริญสนเสริญนะครับ ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนปลอดภัยครับ สวัสดีครับ Peace.